เทรนด์ที่มาแน่นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนะครับ มีพระอะไรบ้างท่านถืออยู่หรือเปล่า หรือว่าท่านกำลังสนใจอยู่หรือเปล่า ติดตามชมในคลิปนี้ได้เลยครับ อันดับที่หนึ่งนะครับที่มาแน่ๆนะครับ ในปีหน้าท้าวเวสสุวรรณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสวัดสุทัศน์วัดจุฬามณีนะครับ เราจะเห็นเราจะสังเกตได้ว่าช่วงสิ้นปีหรือในช่วงนี้กระแสที่คนเข้าไปกราบไหว้ท่านท้าวเวสวัดจุฬามณีนะครับ มีล้นหลามมีมากมายและต่างสำเร็จต่างได้ในสิ่งที่ขอนะครับทำให้เห็นว่าในปี หกห้า นี้จะรุนแรงกว่าปีนี้แน่นอนครับ เทรนด์ที่สองนะครับที่เห็นว่ายังไงก็มามาแน่นอนนะครับ พญานาคนั่นเองนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าปีนี้นะครับ ทั้งปีนะถ้ำนาคีถ้ำนาคาหรือสถานที่ที่คนไปกราบไหว้บูชาบวงสรวง องค์ปู่องค์ย่าพญานาคต่างๆนะครับ เรียกได้ว่าหัวบันไดไม่แห้งทั้งปีรับคนเป็นล้านๆนะครับทำให้เห็นว่าปีหน้านะครับเทรนด์ของการบูชาพญานาคมาแน่นอนนะครับ ถ้าเราจะหาพระเครื่องนะครับที่เกี่ยวข้องกับพญานาคก็ดูพวกพระนาคปรกต่างๆนะครับ พระบูชาก็มีนะครับ เทรนด์ที่สามนะครับที่ขาดไม่ได้เลย ปีหน้าเป็นปีขาน ปีขานคือเสือนะครับ เพราะฉะนั้นเสือมาแรงแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อปานวัดคลองด่าน หลวงพ่อเพรียนวัดเกริ่นกฐิน หลวงพ่อวงวัดปริวาส หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ แม้แต่หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน พวกนี้เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเสือทั้งสิ้นนะครับ เลือกเอาได้ตามที่ท่านชอบ ตามที่ท่านถนัดได้เลยครับ และเสริมให้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการบูชาเครื่องรางหรือพระเครื่องที่มีความเกี่ยวข้องกับเสือนะครับ ท่านที่เกิดปีขานเองนะครับ ท่านที่เกิดปีมะเมีย หรือปีจอ สองปีนี้เป็นปีฮะ หรือคู่ฮะ ซาฮะ กับปีขานนะครับ เพราะฉะนั้นปีหน้าท่านต้องมีนะครับ และทั้งหมดนะครับ ทั้งสามเทรนด์ที่เราพูดถึงนะครับ ใครมีอะไรจะเสริม ใครมีอะไรเสนอแนะนะครับ พิมพ์คอมเมนต์คุยกัน และเรามาพูดคุยกันในคลิปต่อไปครับ